Hi, V Magazine, it's Lisa from Blackpink. I'm here on set for my September cover shoot for V one thirty-eight. Check out the full story on v magazine dot com now. Love you guys.
สวัสดีค่ะ ลิซ่า Blackpink ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ชื่อจริงชื่อลลิสามโนบาล เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน จริง ๆ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือไปกลับหอไปกลับค่ายซ้อมเหมือนเดิม แต่ว่าเวลาไปไหนมาไหนก็จะมีคนรู้จักขึ้น มีคนให้ความสนใจมากขึ้นค่ะ โอ้เคยเต้นผิดอยู่หลายครั้งค่ะแบบว่าแขนผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือทำเป็นเหมือนตัวเองไม่ได้เต้นผิดแบบอุ๊ยปกติมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
คือแก้ไขสถานการณ์
แก้ไขสถานการณ์โดยการที่แบบเออแบบ poker face ค่ะอืมจริงๆแล้วหนูอยากเป็นตากล้องหนูอยากแบบไปถ่ายวิวทิวทัศน์แบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบถือกล้องคนเดียวถ้าเกิดว่าใครเจอหนูก็อย่าทำเป็นรู้จักหนูนะคะ <laughs> ปล่อยหนูให้ถ่ายรูปก่อน วันหยุดหนูชอบนอนค่ะ <laughs> ขอพักผ่อนนิดนึง ถ้ามีโอกาสได้หยุดพักยาวๆ อยากไปสวิสค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปนานมากแล้วค่ะ จริง ๆ แล้วหนูชอบอากาศเขาค่ะ แล้วก็แบบคือวิวธรรมชาติแบบสวยมาก แล้วก็คิดถึงภูเขาค่ะ เคล็ดลับเหรอคะ จริงๆแล้วก็เป็นคนอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว ก็อยากให้คนรอบข้างเขา happy ไปด้วยอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเราควรจะ happy ของเราก่อน เลยทำให้คนอื่น happy ตามไปด้วยได้ค่ะวิธีชาร์จแบตเพิ่มพลังเหรอคะ หนูไปช้อปปิ้งค่ะ
ใช้เงินแล้วรู้สึก
รู้สึกรู้สึกผ่อนคลายขึ้น ส่วนมากช่วงนี้หนูจะชอบอยู่กับลีโอค่ะ รู้สึกเอ่อคลายเครียดด้วยใช่ค่ะ ของ The Toy ใช่ที่ที่มันจะมีแรปรัวๆแล้วเขาเขาร้องว่าอะไรอะก่อนฤดูฝนใช่ เมื่อกี้หนูพยายามจะลองทำแล้วแต่ทำไม่ได้ค่ะ ชอบพี่ยาย่าค่ะ ชอบมากๆปลื้มพี่เขามากๆเลยค่ะอืมรู้สึกว่าจะเป็นตอนประถมค่ะ แอบแม่แต่งหน้า แม่ก็จับได้ค่ะ เพราะว่าชัดเจนค่ะ แม่ก็มีการสอนค่ะว่าจริงๆ